ผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้ป่วยติดเตียง
แมนว่าเยอะอีก เดี๋ยว
เดิม OCA เดิมแจ้งว่ามีอาการไข้เหนื่อยเพลียค่ะไข้เหนื่อยเพลียปฏิเสธประวัติ
ใช่เหรอวะ โอ้ใช่ ทางครับลืมเลย
วันนี้จารย์บีมาพร้อมกับจารย์เอนะครับ
เหมือนเดิมครับ
จารย์เอกำลังตามมา
ไม่นู่นมันแซงไปแล้วครับ
มันแซงไปแล้ว
แซงไปแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งนี้นะนู่นจารย์เออยู่นู่นไฟแดงๆนู่นนะครับนู่นกระพริบกระพริบอยู่นู่น
จอดตรงนี้ครับเราจะจอดกันตรงนี้
โอ้วันนี้จารย์เอมาชุดแดงเลยครับ
ลงมาแล้วครับ ผมว่าได้ครับ ตรงไหนเราถ่ายมาไหนนะ
ไหนครับอีกหน่อยครับ
นี่ครับ เนี่ยพี่
นี่ครับจารย์เอมาชุดสาวน้อยหมวกแดงเลยครับวันนี้
เดี๋ยวผมจะพามาดูนี้ก่อนเอาอันนี้มาพี่เดี๋ยวเข้าไปส่องใกล้ให้ดู
ไหนดูดิ
นี่คือ
ระวังต่อมันจะต่อตานะ
แม่มันฮะ
โอ้รังใหญ่รังกำลัง พอเหมาะพอควรอยู่สมควรเหมือนกันนะนี่
นี่ครับผม นี่คือสัญชาตญาณของเขานะกลางวันนี่เขาจะกลางคืนเนี่ยเขาจะอยู่แต่ตอนนี้เราต้องถอยนะครับ
กลางคืนมันจะกลับมาอยู่รังทั้งหมดนะ
นี่นะครับผม
ถ้าตัวแม่มันจะไปข้างนอกแล้วมันก็จะบินกลับมาถ้า
เราต้องถอยครับเพราะว่าเขารู้ครับเขารู้ว่ามีคนมานะครับ
เพราะว่าจานบียังไม่อาบน้ำ
แต่ ใช่ครับผม
<laughs> จะกินตัว
โอเค พี่ครับ ถือเลยเดี๋ยวผมจะ
โอเค
ปิดไฟรถก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องปิดไฟหมดนะครับ
แล้วเราก็ดับไฟนะครับผม
วันนี้หน่วยกู้ชีพของน้องสนิทครับ มากระจับต่อ
จานเอครับจานเอวันนี้คันนาขาดนะวันนี้
โอ้ไฟแสก
นี่ครับมาแล้วจุดไฟแล้ว
เลยจานเลยจาน สวยงามจานสวยงามสวยงามสวยงาม งามสวยงาม บอกตรงว่าสวยงามมากครับ
นี่ครับภารกิจของพวกเขาครับหน่วยกู้ชีพหนองสนิทครับ
เป็นการที่ถือว่าสุดยอดแห่งปรมาจารย์ตักหมอยังอายครับอาจารย์เอกของเราเป็นอาจารย์ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยที่ผม มันก็
เก่งเรื่องอะไรครับ
เก่งเรื่องการลนครับ
เรื่องการลน
มือ คือ
นี่เราลนที่เดียวนะครับลนที่แปลวมันครับใช่ไหม
ครับผม
มันมีแปลวรูเรียวนะฮะ
มือกล้องของเราครับ ดูหน้าตาการรุนครับ ผมบอกตรงว่าผมขออนุญาตเซลฟี่นะครับ
ดูนะครับ นี่ครับ สาวน้อยหมวกแดงเราครับวันนี้
วันนี้
จานเอ
คือต่อสัญญาจะต่อเนี่ย
กองมาเลยจ้ะ
ฮะ
กองมาเลย
ขอจะ
นี่ครับมีแม่มันบินอยู่นะเนี่ย
ไม่ใช่แม่ เป็นแมลง งานหน่อยๆดอกจ้า
อันนี้คือ
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเองถอยก่อน
หมดแล้วใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวสักครู่ครับ สักครู่นะครับ เราก็ไม่เอาอันนั้นมาตอบมาตะฮะ
เว้ยเสียงแม่มันบินอยู่ครับ
งานนี้ขออนุญาตเจ้าที่
เนี่ยนะครับแม่ออกมาแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวครับสักครู่ละ
ระวังแม่ต่อตานะครับ
เดี๋ยว นี่ครับมาละ โอเคบินเข้ากองไฟมันเผาบินเข้ากองไฟเดี๋ยวเขาเอาอันไหนเคลียร์
ได้
เมียมันลงมา
โอ้แม่มัน
เดี๋ยว ตัวลมอย่างกลางแล้วเคลียร์มามันออกกัน
จานเอนี่โดนต่อ มาแล้วนับไม่ถ้วนนะฮะ
ประสบการณ์เพียบพร้อมผมบอกตรงไม่มีใครประสบการณ์เท่าอาจารย์นี่หรอกครับ
แขนโปแขนบวม
เยอะ
<laughs>
เจ็บมาเยอะแล้ว
เจ็บมาเยอะครับเจ็บมาเยอะต้องบอกว่าเจ็บมาเยอะ
พอเลยเดี๋ยว
อันนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมนี่
โอ๊ยโอ๊ยหามกันหอน
<laughs> นึกว่าโดนต่อ
ผมจะหักกองงามันก็
หักเลยอาจารย์หักเลย
โอเคอย่างนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมอาจารย์เอ
ปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยแล้ว
พี่
โอเคต่อไป
เป็นหน้าที่ของอาจารย์บี
หน้าที่ของอาจารย์บีครับ
หักเลยหัก
พี่ถอยมา ว่าอะไรเดี๋ยว
ข้างนั้นแหละ
ขอกองหักเลยวะเดี๋ยวถอยไปอีกถอยอีก ถอยอีก
เราไม่ได้เอา
ไฟ
มีดมานะฮะ
เดี๋ยวหักเท่านี้ละเอก
ต้องใช้วิธี
เดี๋ยวอย่าให้มันทั้งเดี๋ยว เอกมึงจับนี่ไว้เลยจับนี่ไว้เดี๋ยวกูไปขอไปเหยียบมันนั่นโอเค เฮ้ย หามึงเอ้ยเรียบร้อยเลย
บ่ต้องหักเลย
เราต้องหักแล้วครับมันหลุดลงมาเองครับ
สำหรับบีไบเบิลก็ขอ
โอ้สวยงามครับนี่เป็นรังที่สวยงามที่สุดเท่าที่ไปเอามานะนี่ผมว่านี่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีสภาพ
ไม่เกียม
<laughs> แก่กันแบบไม่เกรียมครับอันนี้คือสภาพแบบดูดีสุดแล้ว
ออกมา นี่ครับ ดูครับโอ้ยหามึง
โอ้ นี่ครับสภาพนี้ดูดีสุดแล้วครับนี่
นี่ครับผมอาจารย์นี่เข้ามานี่อ่ะ นี่คือสัญชาตญาณของ นักลุยแห่ง ดูครับ ถือว่ารังนี้สมบูรณ์ที่สุด
บุบสลายน้อยที่สุดนะนี่
คือบางท่านก็อาจจะสอบถามพวกผมว่าทำไมไม่มาเอาตอนกลางวัน
อืม
ผมบอกตรงผมไม่เคยเอาต่อตอนกลางวันฮะเพราะว่าแม่มันนะฮะสัญชาตญาณของแม่มันจะบินรอบๆบริเวณ
อืม แม่มันออกไปหากินแล้วมันกลับมา
รัง หากันแล้วก็เขาจะมีแม่มันเขาจะมีเวรยามครับคือเฝ้าเพื่อเฝ้ารังอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปหาของกินเพื่อจะมาให้กับตัวอ่อน
อืม
และอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเฝ้าตัวรังเพื่อไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามากินตัวอ่อนที่อยู่ในรังนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่คือสัญชาตญาณนะครับ
เฝ้ากลางวันก็คือจะต้องมีชุด
ชุด
เวรยาม
ป้องกันครับผมชุดป้องกันคือของเราถ้าเราจะมาเอาจริง
อืม แต่ของเราไม่มีใช่ไหม
ใช่ของเราไม่มีครับผม
อ๋อเราก็ต้องมากลางคืน
ถ้าท่าน ที่เห็นแบบแล้วมาเอาแบบเห็นเขาอื่นคนอื่นมาเอาแบบตอนกลางวันนะผมบอกตรงว่ามันไม่มีใครมาเอาได้หรอกครับกลางวัน
อืม นี่ครับ
สวยงาม
นี่จานเอนะครับ เจาะแล้วครับมีแม่มัน
แม่ต่อพี่
นะครับแม่ต่อแม่ต่อ
แม่มันไม่มีแม่มันไม่มี
อันนี้คือเป็นตัวอ่อนมันนะครับ
เนี่ยตัวอ่อนมันครับ
ตัวอ่อนมันครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
กินสดเลยครับนี่ครับผีปอบ
สดๆซิงซิง อีลิงอีติงอีติง
เรียบร้อยนะครับภารกิจของเรา
ภารกิจเซลฟี่ที่นี่เองครับ
ปลอดภัยครับ
one two three
สรุปว่าไม้นี้นี่
มีแมงเม่าด้วยครับ
ใช้ได้หลายงานจริงๆนะครับ
อะไรครับ
ไม้นี้นี่ครับ
ไม้นี่หลายงานเลยใช่ไหม ไม้ประจำกายใช่ไหมนี่
ใช่ มีไม้สั้นไม้ยาว ขนาดกลางขนาดเล็ก แต่ดับไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นน้ำมันโซล่าใช่ไหม
เบนซินครับ
น้ำมันเบนซิน
ครับ
เอาผมเอาคืออะไรมาครับ พี่
เอา ดูสภาพดูสภาพ
ดูครับ โอ้โห คืออะไรก็มาดูครับดู เขาก็ไม่ดึงเอาให้ผมออกให้ผมนะครับ
ว่าจะเป็นศูนย์เนาะ
คือมันสัว ฮะ
เอาไปทำอะไรต่อครับนี่
ก็จะไปประกอบอาหารหลายๆอย่างนะครับ
เอาไปประกอบอาหารนะครับ
อย่างตัว
เดือนหนึ่งนี่ได้กินต่อกี่ครั้งนี่จานเอ
เดือนหนึ่งนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้2 ลัง ขนาดใหญ่เลยครับ
โดนต่อยกี่ครั้งครับ
โดนต่อย 2-3 ครั้งครับ
มีผมงอกขึ้นไหมนี่
ถือไว้ครับ
ไม่มีครับ
ถือไว้นะครับ
เขาว่าโดนต่อต่อยมันผมจะงอกจริงไหม
มันไม่จริงเหรอครับ
ไม่จริงใช่ไหม
เป็นแค่ ของคนแก่เขาพูดกันเฉยๆครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นเพลงเขาร้องเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกกูผมงอกเพราะว่าตอดมาตอดมาต่อยเขาว่า แต่ถ้าคนแพ้ก็แพ้จริงๆนะต่อ
แพ้จริงๆครับถ้าคนแพ้ก็แพ้จริงๆครับ
แพ้นี่เข้าโรงพยาบาลเลยนะฮะแต่ว่าจารย์เอนี่คือมึนครับ <laughs> มึน
สายมึนครับ
สายมึนครับโดนต่อต่อยนี่แบบสบายสบายครับบางคนนี่ก็ต้องเขาต้องซดน้ำร้อนนะ นะครับแต่จารย์เอนี่สุดยอดมากๆนะครับ
เลิศนะเลิศนะ ถือว่าโอเค
อันนี้คือหลักฐานนะครับ
อุปปะอุมามะ
อันนี้คือ
อันนี้แผลล่าสุดครับ
แผลล่าสุด
ที่เอาอาทิตย์ที่แล้ว
นะครับนี่
นี่คือ อาทิตย์ที่แล้ว
มันเปื่อยไหมครับมัน
มันก็เป็น ช้ำๆ
ช้ำๆใช่ไหม
เป็นหนองเฉยๆอยู่ที่ข้างวัดบ้านนนงิ้วครับ
โดนต่อยที่ไหนฮะ
รังประมาณเท่ากับ ตะกร้าใหญ่เราอะ
โอ้
ถ้าเป็นพูด ภาษาอีสานก็
ก็คือ
กระต่ายไง
กระต่ายไง กระต่ายไงหั่งซ้ำกระต่ายไงว่าท่าน โอเคนะครับนี่จานเอนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นจานเอบ่อยๆนะฮะ <laughs> ในคลิปเรา อ่ะไป กิจกรรม ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย
ครับผม
ได้อาหารแรงแล้วอาจารย์เอสบายแล้ว
ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ภารกิจเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับผมกับ นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้กำจัดรังต่อให้กับประชาชนนะครับผม บริเวณ
เจ็บป่วยได้ไข้โทรหา
1669เบอร์โทร169โทรฟรีนะครับผมอย่าโทรเล่นโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน
อย่าโทรเล่นนะครับ
โทรแจ้งอุบัติเหตุฉุกเฉิน169จะมีสายที่รับสายก็คือนเรนทรจังหวัดสุรินทร์จะเป็นผู้รับสาย
ครับ
รับแจ้งเหตุนะครับ 1669
ไม่ใช่โทรหาจารย์บีนะ
ไม่ใช่บอกว่าเอ๊ะโทรหาคือยังไม่รับสายมันไม่ใช่ คือ169นี่ไม่ได้อยู่ในอบต.แต่ละ พื้นที่นะครับผมอยู่ศูนย์ใหญ่
ก็คือจะมีศูนย์
ศูนย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับผมศูนย์รับแจ้งเหตุนเรนทรจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแต่ละพื้นที่1669นะครับผมโทรฟรีอย่าโทรเล่นนะครับผมพบเหตุฉุกเฉินผู้ป่วยอุบัติเหตุสามารถโทรได้ครับผม
ปฏิบัติการ อ่าฮะ นะครับมีต่อมีแตนเนี่ยอยากจะให้เราไปช่วยกำจัด
โทรหาผมสายตรง 980935420 0980935420 นะครับผมหากอยากให้ช่วยเหลือ พบรถยางรั่วพบรถเสียหรือรถอะไรหรือยังไงเราอาจจะไม่ช่วยเหลือไม่ได้เราอาจจะไปดูแล้วก็อาจจะแจ้งช่างไปให้ได้แต่เราต้องไปตรวจสอบก่อนหรือท่านต้องการให้ความช่วยเหลือจับงูจับสัตว์เลื้อยคลานหรือกำจัดรังต่อสามารถโทรเบอร์นี้ได้ครับแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุกับผู้ป่วยโทร1669นะครับ1669เบอร์โทรฟรีอย่าโทรเล่นนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ ผมบีไบเบิลครับช่องบีไบเบิลโทษทีครับแล้วก็หน่วยกู้ชีพตำบลหนองสินนะครับเมื่อมากระจับต่อให้กับประชาชนต้องขออนุญาตลาท่านแล้วก็ฝากท่านกดติดตาม เพจของบีไบเบิลแล้วก็ช่อง YouTube ครับที่สำคัญกำลังใจจากท่านกดช่อง YouTube บีไบเบิลกด Subscribe กด ปักหมุดให้ด้วยนะครับ
กดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับผม ตอนนี้ก็ฮ้อนแล้ว
อ่ะโอเค
วันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับบัดหนาวไปแล้วครับผมอันนี้ก็ขั้นแล้วนะ
พูดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ อ่า